สวัสดีพี่ๆแฟนๆสมาชิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดทอมมี่นะครับก่อนที่จะไปเข้าเรื่องวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้เนี่ยผมขอแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์พี่ๆกันสักหน่อยละกันนะครับระวังช่องปลอมนะครับช่วงนี้ระบาดหนักมากนะครับของแท้เนี่ยต้องทีเด็ดทอมมี่เท่านั้นและเราเนี่ยมีแค่4ช่องหลักใน YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็น V2 V3 และ V4 เท่านั้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อหนีไปไหนด้วยนะฮะและสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจแนวทางตัวเน้นตัว VIP นะครับแล้วก็ชุดโครงการหมู่บ้านสุดแม่นเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มของเราได้เลยนะครับเรามีทีมงานคอย support ดูแลตลอดนะครับแค่คลิกลิงก์นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือเข้าไปที่บ้านเขียวนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ทีเด็ดแม่นๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องทีเด็ดทอมมี่กันไว้ด้วยนะครับมาเริ่มกันที่แนวทางวันนี้ที่เราจัดมาให้เน้นๆ9คู่นะครับสำหรับในคู่แรกของเราเนี่ยจะพาไปลุยศึกบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพนะครับเป็นคู่ระหว่างวูลแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 1:30 นนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีความน่าสนใจซ่อนอยู่เพียบเลยนะครับเพราะทั้ง2ทีมต่างก็ต้องการเรียกความมั่นใจในช่วงต้นฤดูกาลนะครับโดยเฉพาะในรายการนี้ถือว่าเป็นบอลถ้วยแห่งโอกาสของทีมกลางตารางที่จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์มาครองได้นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่สูสีกันเลยทีเดียวนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาโดยตลอดนะครับดูจากเกมล่าสุดเนี่ยในวันที่2เมษายนที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวูลแฮมตันก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมได้1-0นะครับเราไปดูที่ฟอร์ม5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับวูลแฮมตันเนี่ยฟอร์มช่วง pre-season และต้นฤดูกาลนะครับยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับหลังจากแพ้มา2เกมรวดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกแพ้ให้กับแมนซิตี้ 4-0 นะครับแล้วก็พลาดท่าให้กับบอร์นมัธ 1-0 ทำให้เกมนี้พวกเขาเนี่ยต้องการชัยชนะนะครับเพื่อเรียกโมเมนตัมของทีมกลับมานะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนเวสต์แฮมเนี่ยผลงานนะครับก็ดูไม่กระเตื้องขึ้นมาสักเท่าไหร่ช่วงหลังนะครับออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกเนี่ยบุกไปแพ้คู่แข่งถึง2นัดนะครับแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ 3-0 แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซีแบบถล่มทลายไปถึง5-1นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นมวยถูกคู่กันเลยทีเดียวนะครับที่2ทีมนี้เนี่ยโคจรมาพบกันนะครับเราไปดูที่คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าถิ่นอย่างวูลแฮมตันนะครับภายใต้การคุมทัพของวิกตอร์เปเรล่านะครับวันนี้จะมาตามแผน 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยส่งเป็นแซมจอห์นสโตนนะครับ3 back four ใช้เป็นแมทธิวเดอร์เฮตี้นะครับเยซอนมอสเกล่าโตติโกเมสนะครับตรงกลางมีไคลยาน่าโฮเวอร์นะครับอังแดอูโกบูเอโนนะครับชองเบลกาดนะครับส่วน3ประสานเนี่ยใช้เป็นมาเซลมูเนซี่นะครับซาซาคาไลชิตแล้วก็ยอตอีลัตนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนนะครับของเวสต์แฮมเนี่ยของกุนซือเกรลแฮมพอตเตอร์นะครับวันนี้จะมาตามแผน 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับยังใช้เป็นเม็ดเฮอร์มันเซนนะครับ3 back four 2เป็นชองแคลโตติโบนะครับแมสซิเลียนคิวแมนนะครับนายเยฟอาเกิร์ตส่วนตรงกลางเนี่ยใช้เป็นอารอนวันบิซาก้านะครับเจมส์วอร์ดพาวเฟร็ดพอตนะครับฮามอามายี่นะครับดิยูฟนะครับส่วน ตัวรุกเนี่ยใช้เป็นจารอดโบเว่นนะครับแล้วก็นิคคาร์ฟอคุกนะครับก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยสู้กันได้สนุกแน่นอนนะครับแลกกันมันหยดแน่ๆนะครับวูฟเนี่ยจะมาสู้แบบหลังพิงฝานะครับส่วนเวสต์แฮมเองก็อาศัยความแน่นอนเข้าสู้นะครับสุดท้ายคาดว่าจะเป็นเกมที่อึดอัดและอาจจะต้องยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษหรืออาจจะตัดสินด้วยการดวลจุดโทษนะครับแต่หากจะให้เลือกผู้ชนะนะครับขอเองเอียนนะครับไปทางฝั่งเวสต์แฮมที่มีทีเด็ดทีขาดในแดนหน้ามากกว่านะครับน่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะได้แบบบุดหวิดนะครับและเลทวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางด้านฝั่งเจ้าถิ่นวูลแฮมตันเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ปอปาสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้ลองที่ทีมเยือนเวสต์แฮมดีกว่านะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้เวสต์แฮมเฉือนเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้2-1นะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพนะครับเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่สถิติ Head to Head กันบ้างนะครับส่องประวัติการเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับข่มมิดเลยนะครับก็ต้องบอกว่า 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็เอาชนะบอร์นมัธเนี่ยไปได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับจากเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับเฉือนเอาชนะได้2-1นะครับเห็นได้แล้วนะครับสถิติแบบนี้เนี่ย เจ้าถิ่นบอร์นมัธเนี่ยใจคอไม่ดีแน่นอนนะครับเราไปดูที่ ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับทางด้านบอร์นมัธนะครับช่วง pre-season ถึงเปิดฤดูกาลใหม่เนี่ยบอร์นมัธยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับจาก 5 เกมหลังสุดนะครับชนะจากเกมล่าสุดได้นะครับก็ต้องบอกว่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวูฟไปได้2-1นะครับส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับไม่ได้ดีไปกว่าเจ้าบ้านมากนักนะครับฟอร์มเนี่ยยังแกว่งอยู่นะครับหาความแน่นอนไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูมีทรงกว่าเจ้าบ้านอยู่บ้างนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยไป1-0นะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นบอร์นมัธเนี่ยจะมาตามแผน 4-5-1 นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นวิลเลียมเดนิสนะครับส่วน4 back four นะครับใช้เป็นอดัมสมิธบาโฟเดดีอาร์ดิเก้นะครับมาโกสเซเนซี่อาเดียนทุยแฟร์นะครับส่วนตรงกลางใช้เป็นไลอันคิสตี้นะครับอเล็กซ์สกอตเบนโดกนะครับจัสตินไครเวิร์ดอังตวนเซเมนโยส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นอีวานิซอนนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะมาตามแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเคอร์เฮอร์นะครับ4 back four ส่งเป็นผู้เล่นอย่างอารอนฮิสกี้นะครับนาธานคอรินเชฟฟันเดนเบิร์กนะครับคีนลูอิสพอตเตอร์ตรงกลางเนี่ยมีผู้เล่นอย่างแฟรงค์ออเยกาจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับส่วน แนวรุกใช้เป็นแดงโกอาคันตาร่านะครับมิเคลดัมกาดเควินเชดหน้าเป้าเนี่ยส่งเป็นอีกอร์เทียโกนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้บอกเลยว่าสูสีนะครับบอร์นมัธได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านแต่ฟอร์มช่วงหลังย่ำแย่นะครับแถมตัวหลักก็เจ็บแล้วก็ติดโทษแบนไปอีกนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยแม้ฟอร์มจะยังไม่นิ่งนะครับแต่สถิติข่มเจ้าบ้านอยู่นะครับแถมขุมกำลังสำรองก็ดูไม่ธรรมดานะครับมองว่าเกมนี้บอร์นมัธจะพยายามเปิดเกมรุกเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมานะครับแต่ด้วยปัญหาเกมรับที่ยังแก้ไม่ได้นะครับอาจจะเข้าทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เกมโต้กลับเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเกมนี้เนี่ยมีโอกาสยิงกันเยอะแล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่อาศัยความแน่นอนและมีทีเด็ดที่ขาดในเกมรุกเนี่ยน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะไปได้แบบสุดมันนะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่นบอร์นมัธเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้3ลูกวันนี้แนะนำนะครับรองไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้เบรนท์ฟอร์ดเฉือนเอาชนะบอร์นมัธได้2-1นะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพนะครับเป็นคู่ระหว่างเบิร์นลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่สถิติ Head to Head นะครับ5เกมหลังสุดคู่นี้เจอกันบ่อยในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วนะครับเกิดกลายเป็นว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับกินกันไม่ค่อยลงจะเห็นได้ว่า5เกมหลังสุดเนี่ยเบิร์นลี่นะครับไม่เคยแพ้เลยนะฮะแถม2ครั้งหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยในซีซั่นก่อนนะครับก็จบด้วยผลเสมอด้วยนะครับแสดงให้เห็นว่าทั้ง2ทีมเนี่ยรู้ไส้รู้พุงกันอย่างดีนะครับแต่เจอกันในบอลถ้วยเนี่ยต้องมีผู้ชนะแน่นอนนะครับไปดูที่ฟอร์ม5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านต้องบอกว่ากำลังเข้าที่เข้าทางนะครับแม้ว่าจะเปิดหัวพรีเมียร์ลีกเนี่ย ด้วยการบุกไปแพ้สเปอร์นะครับถึง3-0นะครับแต่จากเกมล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์นะครับไปแบบสุดมันเลยนะฮะ2-0นะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูแกว่งๆไปหน่อยนะครับหาความแน่นอนไม่เจอในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นะครับโดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านเสมอกับบริสตอลซิตี้ 1-1 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดบ้านแพ้ให้กับโคเวนทรีไปถึง5-3นะครับส่วนคาดการณ์เสียผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทางฝั่งเบิร์นลี่เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บนะครับเว้นแต่เสียเซกี้เอ็มดูนี่นะครับเซียอัมฟรีนะครับจอร์แดนเบรเยอร์3แข้งที่เจ็บอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเตรียมปรับทัพหลายจุดนะครับด้วยการ drop โจชัวคาเรนนะครับกัปตันทีมออกมานั่งเป็นสำรองสักพักนะครับส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูใช้เป็นมักไวนะครับลงเฝ้าเสาเช่นเดียวกับโจวารัสนะครับลูคัสเปเรสโอลิเวอร์ซอนนี่นะครับจอร์จรอลองนะครับอารอนแรมซี่รวมซาอูน่านะครับมาคัสเอสเวิร์ดเซนเฟรมมิงนะครับมีลุ้นออกสตาร์ททั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคงไร้เงาคอรี่แบ็กเกอร์นะครับแพทริกออเยแมงนะครับเคนวิลสัน ซอเดอักราสนะครับลานยอเกนซาเวเซนนะครับคอร์ติสเนลสันชาวอาเดยูซูนะครับโอเวนเบกที่เจ็บ กันทุกรายเลยนะครับส่วนเรนส์บูเตอร์เนี่ยมีลุ้งลงสนามเป็นตัวจริงนะครับเล่นประสานงานร่วมกับดายาอุนบาวนะครับเช่นเดียวกับแดนกลางเนี่ยจะใช้เป็นโจวอร์ดลงสนามนะครับก็ต้องบอกว่ารูปเกมวันนี้น่าจะเป็นเบอร์ลี่นะครับที่ครองบอลบุกเข้าใส่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอาศัยความได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านแล้วก็ความแข็งแกร่งของผู้เล่นที่เหนือกว่านะครับขณะที่ดาร์บี้เองเนี่ยน่าจะเน้นตั้งรับและรอสวนกลับเร็วนะครับแต่ด้วยแนวรับที่ยังไม่ลงตัวโอกาสที่จะโดนเจาะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับผมมองว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะมีการพลิกล็อกแต่อย่างใดความเขี้ยวแล้วก็มาตรฐานของทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่างเบอร์ลี่นะครับน่าจะอาศัยความได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านนะครับบทเอาชนะไปได้แบบไม่ยากนะครับ rate ราคาวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้เบอร์ลี่เป็นต่อ1ลูกสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้สกอร์ที่คาดเนี่ยให้เบอร์ลี่นะครับเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ได้2-0นะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยคาราบาวคัพเป็นคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อย้อนดูสถิติการพบกัน5ครั้งหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าคู่คี่สูสีกันมากๆนะครับแต่เป็นทางฝั่งซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับโดยการคว้าชัยได้2ครั้งเสมอ1และฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยชนะ2ครั้งเช่นกันนะแต่หากนับเฉพาะเกมในบ้านซันเดอร์แลนด์เนี่ยพวกเขามีสถิติที่ดีกว่านะครับกับการรับมือฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับไปดูที่ฟอร์ม5เกมหลังสุดกันบ้างนะครับเจ้าถิ่นซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มโหดนะครับจากนัดเปิดฤดูกาลนะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป3-0เกมล่าสุดเนี่ยพลาดท่านะครับให้กับเบอร์ลี่ไป 2-0 แต่คิดว่าฟอร์มเนี่ยถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับซันเดอร์แลนด์เกมในบ้านนะครับถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะส่วนทางด้านฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยชนะไป3เสมอ1แพ้1นะครับปัญหาหลักๆดูเหมือนว่าจะอยู่ที่แนวรับนะตอนนี้ยังไม่ค่อยเหนียวสักเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามบอลถ้วยอาจจะเป็นโอกาสให้พวกเขาเนี่ยเรียกฟอร์มเก่งได้นะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ซันเดอร์แลนด์นะครับจะมีการ rotation นักเตะแน่นอนนะครับจะมาตามแผน 4-3-3 นะครับโดยจะส่งผู้เล่นอย่างแอนโทแพตเตอร์สันเนี่ยลงเฝ้าเสานะขณะที่แดนกลางนะครับเตรียมพักกรานิตชาก้าขณะที่มาร์คกีอูเนี่ยยืมจากเชลซีก็มีลุ้นเปิดตัวเช่นกันนะขณะที่การจัดทัพนะครับ จะใช้เป็นแชมดีนดาวบี้นะครับลีไอเซอร์มาเยดาแล้วก็ซิมงอเดนกาเนี่ยเป็น3ประสานแดนหน้านะครับส่วนทางฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจะมาตามแผน 4-2-3-1 นะครับวันนี้จะนำทัพโดยดอนชาวขนาบข้างด้วยรูเบนคลุยเซนนะครับคาร์ลอนเอเชียนะครับแล้วก็แดเนียลวูเนี่ยคุมตรงกลางครับแล้วก็จะมีเดวิดคาซูมูนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ซันเดอร์แลนด์เนี่ยได้เปรียบอย่างชัดเจนในฐานะเจ้าบ้านนะครับบวกกับฟอร์มเก่งล่าสุดที่ทำที่กำลังเข้าฝักแม้ว่าจะมีการหมุนเวียนนักเตะเล่นนะครับแต่ขุมกำลังสำรองก็ยังดูดีมีอนาคตนะขณะที่ฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ย ยังมีปัญหาทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็นักเตะบาดเจ็บนะครับการมาเยือนสเตเดียมออฟไลน์เนี่ยในชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นงานหนักเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าเสียงเชียร์และความได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านซันเดอร์แลนด์เนี่ยที่ครองเกมได้มากกว่าแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็อาศัยความเฉียบคมในแนวรุกน่าจะเบียดเอาชนะไปได้นะครับกับเรทราคาวันนี้เปิดมาให้ซันเดอร์แลนด์เป็นต่อ1ลูกสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ซันเดอร์แลนด์ได้เลยนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้ซันเดอร์แลนด์เอาชนะไปได้ที่2-0นะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพเป็นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลีดยูไนเต็ดคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2:00 นนะครับ เมื่อดูจากสถิติแล้วนะครับ Head to Head 5 เกมหลังสุดต้องบอกว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ยคมมิดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะไปได้ถึง4ครั้งเลยทีเดียวนะครับเสมอไป1เนี่ยซึ่ง เจ้าบ้านเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้เลยใน5เกมหลังสุดนะครับส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเจ้าบ้านเองเนี่ยยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับโดยฟอร์มเนี่ยเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอ3แล้วก็แพ้ไป2นัดนะครับยังหาความแน่นอนให้กับทีมไม่ได้นะครับส่วนทางด้านลีดนะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะเกมนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันได้ด้วยนะครับ1-0แต่เกมล่าสุดนะครับพลาดท่าแพ้ให้กับอาร์เซนอลเละเทะอยู่เหมือนกันนะครับถึง5-0นะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยจะมาตามแผน 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นฮอกวาร์ดนะครับ3 back four ใช้เป็นซิเกล่านะครับเอเมลี่วีเวอร์นะครับส่วนตรงกลางมีจอห์นสันนะครับทอลตันชิปสตันนะครับโคบากี้ แล้วก็เฟอร์นันเดสนะครับส่วนตัวรุกใช้เป็นแม็กนิวแล้วก็อูโบนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนลีดนะครับวันนี้จะมาตามแผน 4-3-3 นะครับโกเนี่ยใช้เป็นดาวโลนะครับส่วน4 back four ใช้เป็นบาแลมนะครับโดรอนสเตากุสมุนสันนะครับตรงกลางมีลองสตาฟกูเยฟสตาร์เจมนะครับแล้วก็ตัวรุกเนี่ยมีแดเนียลเจมนะครับเนมันชาแล้วก็โอครอฟนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ใส่กันไม่ยั้งแน่นอนเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านนะครับและต้องการล้างอาถรรพ์ที่ไม่สามารถเอาชนะลีดได้เลยในช่วงหลังนะครับอย่างไรก็ตามฟอร์มโดยรวมและคุณภาพผู้เล่นเนี่ยยังคงเป็นรองลีดอยู่นะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกและขุมกำลังเนี่ยก็แข็งแกร่งกว่านะครับดูจากความเด็ดขาดแล้ววันนี้เนี่ยลีดเนี่ยยังไงก็ชนะแน่นอนนะครับแต่เรทเนี่ยเปิดมาค่อนข้างเยอะเปิดมาให้ลีดเป็นต่อถึง2ลูกสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 3-3.5 วันนี้ผมแนะนำให้ลองที่เจ้าบ้านดีกว่านะครับลีดเนี่ยชนะอยู่แล้วแต่คงยิงไม่ขาดนะครับสกอร์ที่คาดนะครับให้ลีดเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ได้ที่2-1นะครับคู่ต่อไปนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกบอลถ้วยหูใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างไครัตอามาตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซลติกคู่นี้ลงเตะกันตอน 5:45 นะครับ ก็ต้องบอกว่า เกมแรกนะครับที่บ้านของเซลติกเนี่ยจบลงแบบไร้สกอร์ 0-0 นะครับแม้ว่าเซลติกจะครองเกมได้มากกว่านะครับแต่ ไม่สามารถเจาะแนวรับที่เหนียวแน่นของไครัตได้นะครับทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยเปิดกว้างแบบสุดๆนะครับไครัตได้เปรียบเล็กน้อยนะครับที่ได้กลับมาเล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนๆนะขณะที่เซลติกอยู่ภายใต้ความกดดันที่ต้องบุกมายิงประตูเพื่อผ่านเข้ารอบให้ได้นะครับกฎประตูทีมเยือนไม่ได้ถูกนำมาใช้แล้วก็จริงนะครับแต่การเล่นนอกบ้านในเกมยุโรปเนี่ยไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับโดย Head to Head เนี่ยคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับมีแค่เกมล่าสุดนะครับในนัดแรกนะครับหรือว่าในเลกแรกเนี่ยที่เสมอกัน 0-0 นะครับเราไปดูที่ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านไครัตอัลมาตี้เนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ไม่ธรรมดานะโดยเฉพาะเกมในบ้านที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมแพ้ยากนะครับและมีเกมรับที่ค่อนข้างที่เหนียวแน่นเป็นจุดขายอย่างดีเลยนะครับส่วนทางฝั่งเซลติกนะครับทีมนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะสะดุดในเกมยุโรปนัดล่าสุดนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมในลีกเนี่ยยังคงร้อนแรงชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างไครัตอามิตี้เนี่ยน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมจากเกมแรกที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับการบุกไปยันเสมอเซลติกได้ถึงถิ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้จะมาตามแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นอเล็กซานเดอร์ซารุสกี้นะครับ4 แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นทาปาลอฟนะครับเยกอร์โซริคินนะครับมาติโนโควิดแล้วก็ลุยมาตานะครับตรงกลางใช้เป็นเดนเกลเซอร์มารีโกมิโก้นะครับแล้วก็โอฟี่อารัตส่วนตัวรุกเนี่ยใช้เป็นดักตันซัปปาเยฟนะครับมิลิตซันโตสส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นจอร์จินโยนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนวันนี้นะครับทางด้านเซลติกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะมาตามแผน 4-3-3 นะครับนำทัพโดยเบนจามินนิวเกนนะครับไดเซนมาเอดะแล้วก็ยามาดะนะครับเป็น3ประสานแดนหน้านะครับก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าเกมนี้อึดอัดแล้วก็ตึงเครียดตลอด 90 นาทีแน่นอนเซลติกเนี่ยจะครองบอลบุกเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ไครัตจะตั้งรับอย่างเหนียวแน่นแล้วก็รอสวนกลับเร็วนะครับหากประตูแรกเนี่ยมาเร็วฝั่งไหนนะครับเกมจะเปิดทันทีแต่หากมองภาพรวมแล้วเนี่ยด้วยประสบการณ์ในเวทียุโรปที่มากกว่าแล้วก็คุณภาพแนวรุกที่หลากหลายเซลติกยังคงมีโอกาสเบียดเอาชนะได้นะครับแต่อย่าประมาทไครัตในบ้านเด็ดขาดนะครับมีโอกาสที่เกมจะยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาเช่นกันนะครับโดยเรทวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเซลติกนะครับเป็นต่ออยู่ที่1ลูกสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่เซลติกได้เลยนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้เซลติกเอาชนะไครัตอามาตี้เนี่ยไป2-0นะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยหูใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างสโตมกราสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโบโดกิมคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2:00 นนะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ในเกมต้องบอกว่าแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับหลังจากนัดแรกเนี่ยโบโดกิมเปิดบ้านถล่มสโตมกราสเนี่ยไปแบบขาดลอย 5-0 นะครับกุมความได้เปรียบ แบบมหาศาลนะครับในโอกาสเข้ารอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกนะครับขณะที่สตวมกราซเนี่ยเหลือเพียงแค่ความหวังนะครับและก็ศักดิ์ศรีที่ต้องปกป้องในบ้านตัวเองนะฮะสถิติเนี่ย head to head ไม่เคยพบกันสำหรับคู่นี้ในประวัติศาสตร์นะครับ และมีแค่เกมนัดแรกนะที่เป็นโบโดกิมเนี่ยไล่ถล่มไปได้ถึง 5-0 นะครับจากสถิติเพียงนัดเดียวเราก็เห็นได้ชัดว่าโบโดกิมนะครับเหนือกว่าอย่างสิ้นเชิงนะครับทั้งในด้านรูปแบบการเล่นแล้วก็ความเฉียบคมในการจบสกอร์แล้วก็แท็กติกที่เตรียมมาอย่างดีนะครับเราไปดูที่ฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอย่างสตอมกราซนะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มของยอดทีมจากออสเตรียเนี่ยก่อนความพ่ายแพ้ยับเยินในนัดแรกก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะแต่เกมล่าสุดส่งผลกระทบต่อความมั่นใจอย่างแน่นอนนะครับที่แพ้ให้กับโบโดกิมนะฮะส่วนทางด้านฝั่งโบโดกิมเองเนี่ยทีมจากนอร์เวย์กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงสุดขีดนะครับการันตีด้วยผลงานแข่งขันที่ถล่มทลายคู่แข่งมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงวันนี้เจ้าถิ่นสตอมกราซเนี่ยจะมาตามแผน 4-4-2 นะครับคาดว่าจะวางเป็นโอตอร์คริสเตวิลลี่นะครับคอยสร้างสรรค์เกมลุกนะครับโดยมีวิลเลียมโบวิงนะครับแล้วก็เลออนกอกิตเนี่ยล่าตะคอร่วมกันนะครับส่วนทางด้านฝั่งโบโดกิมผู้มาเยือนนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จะมาตามแผน 4-3-3 นะครับโดยส่งเป็นเยลเฮาเก้นะครับแคสเปอร์โฮปมาติอัสยอร์เกนเซนนะครับออกสตาร์ทเป็น 3 ประสานแดนหน้านะครับก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าสตอมกราซเนี่ยจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นแน่นอนนะครับและมีโอกาสสูงเลยที่จะยิงประตูได้แต่การที่ต้องดันสูงนะครับเพื่อทวงประตูคืนเนี่ย เปรียบเสมือนดาบสองคมเหมือนกันนะครับที่จะเปิดพื้นที่หลังบ้านให้เกมโต้กลับของโบโดกิมได้ทำงานนะครับและด้วยคุณภาพเกมรุกของทีมเยือนแล้วเนี่ยโอกาสที่จะโดนลงโทษก็มีสูงเช่นกันนะครับแต่เกมนี้จะเป็นเกมที่สตวมการ์ดเนี่ยทำได้ดีขึ้นแน่นอนนะสามารถสู้กับโบโดกิมได้สนุกสูสีหรืออาจจะถึงขั้นเบียดชนะในบ้านได้แต่สกอร์รวมเนี่ยน่าจะไม่พลิกนรกเข้ารอบไปได้แล้วนะครับโบโดกิมเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้ฉลองเข้ารอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปในที่สุดนะครับกับเรทเปิดมาให้แค่เสมอเท่านั้นนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 3-3.5 วันนี้แนะนำนะครับวางไปที่สตอมกราซในเรทเสมอสกอร์ที่คาดเนี่ยให้สตอมกราซเอาชนะโบโดกิมได้2-1นะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยหูใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างปาฟอสต้อนรับการมาเยือนของเชเวนาซาเวดานะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2:00 นนะครับ เกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมการแข่งขันฟุตบอลธรรมดาแน่ๆนะครับแต่มันคือการเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของปาฟอสและคือบทพิสูจน์ศักดิ์ศรีของเซเวนาชาเวดานะครับอดีตแชมป์ยุโรปที่หลังพิงฝาอย่างหนักเลยนะครับไปดูกันนะครับว่าภาพรวมของคู่นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับใครจะกุมความได้เปรียบหรือบทสรุปเนี่ยจะออกมาทิศทางไหนนะครับ Head to Head นะครับก็ต้องบอกว่า คู่นี้เนี่ยคือ New Kids on the Block นะครับในเวทียุโรปอย่างแท้จริงนะพวกเขาเพิ่งเคยพบกันครั้งแรกเท่านั้นนะครับและนั่นคือเกมเลกแรกที่กลายเป็นTalk of the Town นะครับปาฟอสเนี่ยเอาชนะเซเวดาชาเวดานะครับไปได้2-1กันเจอกันเพียงครั้งเดียวเนี่ยแต่กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งยุโรปนะครับปาฟอสได้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ทีมไม้ประดับและชัยชนะในบ้านเหนือทีมแกร่งอย่างเซเวนาชาเวดาเนี่ยไม่ใช่เรื่องฟลุกแน่นอนนะครับไปดูที่ฟอร์ม5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างปาฟอสเนี่ย ฟอร์มการเล่นคือหน้าต่างของหัวใจทีมเลยนะครับมาดูกันว่าผลงาน ในเกมตัดสินชะตาในทั้ง2ทีมเนี่ยผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับฟอร์มในรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกปาฟอสเนี่ยทำได้อย่างไร้เทียมทานเลยนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยและนี่คือ5เกมล่าสุดในเวทียุโรปด้วยนะครับเกมล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับเอาชนะเซเวนาชาเวดาได้ในบ้าน2-1นะครับส่วนทางด้านเซเวนาชาเวดาเนี่ยทีมยักษ์ใหญ่จากเซอร์เบียโชว์ฟอร์มโหดในลีกแต่กลับมาพลาดท่าในบอลถ้วยอย่างไม่น่าเชื่อจากเกมล่าสุดนะครับที่แพ้ให้กับปาฟอสนะฮะ ส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างปาฟอสเนี่ยจะมาตามแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นมิคาอิลนะครับกองหลังเนี่ย4 back four ใช้เป็นบรูโน่นะครับลุคคราวเซนโกลดานนะครับแล้วก็พิวเรสนะครับส่วนทางด้านตัวรุกเนี่ยใช้เป็นเปเป้แล้วก็ซูยิตนะครับแล้วก็จะมีคอเรอาดาโกเมียนะครับทานโควิดหน้าเป้าใช้เป็นอันเดสันนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เซเวนาชาเวดาเนี่ยผู้รักษาประตูนะครับใช้เป็นมัตเทอุสนะครับ4 back four ส่งเป็นโซลเวสโควิดโรดิเกาแล้วก็ทิทิยานนะครับตรงกลางเนี่ยใช้เป็นเอลนิกนะครับแล้วก็ครูนิตตัวลุกใช้เป็นมิลซอนดูอาเต้แล้วก็นีวานิตหน้าเป้าส่งเป็น NDI นะครับวันนี้จะมาตามแผน 4-2-3-1 นะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับออกได้ทั้ง3หน้าแต่ด้วยการที่โซเวนาชาเวดาเนี่ยได้แกนหลักกลับมาครบนะครับแรงกระหายที่จะล้างอายเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาจะบุกมาสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับและมีโอกาสบุกมาชนะได้ใน90นาทีแต่สกอร์รวมเนี่ยอาจจะเพียงพอเข้ารอบหรือไม่นั้นนะครับต้องวัดกันที่ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายนะฮะเป็นไปได้สูงนะครับที่เกมจะจบ ด้วยชัยชนะของทีมเยือนแต่ปาฟอสเนี่ยจะยันอยู่แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบ ด้วยกฎประตูรวมได้หรือไม่นะครับ กับเรทราคาวันนี้เนี่ย เปิดมาให้ทางด้าน เซเวนาชาเวดานะครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 แนะนำนะครับวันนี้ต่อไปที่เซเวนาชาเวดานะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้เซเวนาชาเวดาชนะที่2-1นะครับคู่สุดท้ายนะครับจะพาไปลุยศึกบอลถ้วยอย่างเดฟเบโพคาวนะครับเป็นคู่ระหว่างไฮทักเบลชาไว้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 01:45 นะครับก็ต้องบอกว่านะครับสถิติ Head to Head คู่นี้เนี่ยจากที่เคยฟาดแข่งกันมานะครับต้องบอกว่าทางฝั่ง สตุตการ์ดเนี่ยข่มอยู่มิดเลยนะครับ5เกมหลังสุดนะครับบราชไวเนี่ยไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือสตุตการ์ดได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับสถิติเนี่ยฟ้องชัดเจนว่าสตุตการ์ดเป็นกระดูกชิ้นโตสำหรับบราชไวมาโดยตลอดนะครับแต่ในเกมฟุตบอลถ้วยเนี่ยที่เล่นกันนัดเดียวจบสถิติเป็นเพียงตัวเลขในสนามเท่านั้นนะครับเรามาดูที่ฟอร์ม5เกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นไฮทักบราชไวนะครับฟอร์มช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เจ้าบ้านในลีก 92 เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะเก็บชัยชนะได้2นัดเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็พลาดท่านะครับ ให้คาสรูเนี่ยไป 2-0 นะครับก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ดูดีอยู่นะสำหรับบราชไวนะครับส่วนทางด้านฝั่งสตุตการ์ดเนี่ยออกฤดูกาลใหม่ เป็นทางการไปแล้ว2นัดนะแต่เป็นการแพ้ทั้งหมดนะครับให้ทีมระดับท็อปของประเทศซึ่ง ถือว่าเจองานหนักตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยนะสำหรับสตุตการ์ดนะครับมองจากฟอร์มแล้วเนี่ย บราชไวนะครับอาจจะดูดีในแง่ของผลงานในลีกแต่ต้องไม่ลืมว่าสตุตการ์ดเนี่ยเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากกว่านะครับการมาเยือนทีมจากลีกรองในเกมนี้นะครับจึงเป็นโอกาสดีนะครับที่เรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับเรามาดูที่คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างนะครับทางด้านเจ้าถิ่นไฮทักบราชไวเนี่ยจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นลอนฮอฟมันนะครับ3แบ็กโฟลูคัสเฟอร์เคิร์กนะครับสเวนโฮเลอร์นะครับลูอิสบรอยนิกนะครับตรงกลางใช้เป็นเมลเมดไอดินนะครับซักไมลี่นะครับโรบินฮอยเซอร์ฟาบิโอซันเชสส่วนตัวรุกเนี่ยส่งเป็นเวเลนเต้ซาโบนะครับเอโรซานซาดิมซี่นะครับแล้วก็จะมีคริสเตียนคอนเท่นะครับส่วนทางด้านฝั่งสตุตการ์ดผู้มาเยือนเนี่ยวันนี้จะมาตามแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นอเล็กซานเดอร์นูเบลนะครับ4แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นลอเรนอัสซิยงนะครับฟินเยฟเจฟซาบอบนะครับมัตซิเลียมมิโดสตัดนะครับตรงกลางเนี่ยส่งเป็นอาตาคารคาราซอนะครับแอนเจโรสติลเลอร์ตัวลุกใช้เป็นนิกวอยเทอร์มาเดอร์นะครับเดนิสอุนดับเจเรมี่เลเวลลิงนะครับแล้วก็จะใช้เป็นเดียโก้โทมัสนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับหัวใจสำคัญของเกมอยู่ที่แดนกลางเลยนะครับบอชไวเนี่ยน่าจะมาแผนรัดกุมนะครับแล้วก็อาศัยเกมเล่นสวนกลับที่รวดเร็วซึ่งเป็นสไตล์ ถนัดของพวกเขาอยู่แล้วนะขณะที่สตุตการ์ดเนี่ยจะพยายามครองบอลและเปิดเกมลุกเข้าใส่ตามสไตล์นะครับมองแล้ววันนี้เนี่ยสตุตการ์ด อาจจะมาเยือนและมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแต่ด้วยศักยภาพแล้วก็ประสบการณ์ที่เหนือกว่าพวกเขาน่าจะบุกมาเบียดเอาชนะไปได้แบบบุดหวิดนะครับเพื่อเรียกศรัทธาของแฟนบอล แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึก DFB โพคาวได้นะครับแต่คิดว่าสตุตการ์ดเนี่ยมันยิงแล้วก็ชนะอยู่แล้วแต่คงยิงไม่เกินราคาที่เปิดมาให้นะครับ เรทเนี่ยเปิดมาให้สตุตการ์ดเป็นต่อ 1-1.5 สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้3ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ลองไปที่เจ้าถิ่นไฮทักเบลชไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าสตุตการ์ดชนะอยู่แล้วสกอร์ที่คาดเนี่ยให้สตุตการ์ดนะครับชนะไฮทักเบลชไว้2-1นะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางจุกๆ9คู่เดี๋ยวจะสรุปอีก1รอบแล้วกันนะครับสำหรับในคู่แรกนะครับวูฟแฮมตันเจอกับเวสต์แฮมนะครับคู่นี้แนะนำรองที่เวสต์แฮมแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปบอร์นมัธเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้แนะนำรองที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปเบอร์ลี่นะครับเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคู่นี้แนะนำต่อที่เบอร์ลี่แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปซันเดอร์แลนด์เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับคู่นี้ต่อที่ซันเดอร์แลนด์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ลองที่เชฟฟิลด์เวนเดย์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับไครัตอามาตี้เจอกับเซลติกนะครับคู่นี้ต่อที่เซลติกแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปสโตมการ์ดเจอโบโดกิมคู่นี้วางไปที่สโตมการ์ดใน rate เสมอแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปปาฟอสเจอกับเซเวนาชาเวดานะครับคู่นี้ต่อไปที่เซเวนาชาเวดาแล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายไฮทักบาลชวายเจอกับสตุตการ์ดคู่นี้แนะนำลองไปที่ไฮทักบาลชวายแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับจัดไปก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมทั้งตัวเน้นตัว VIP นะครับรวมไปถึงชุดโครงการหมู่บ้านเนี่ยสามารถแอดเข้ามาในกลุ่มของเราได้เลยนะฮะหรือกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องทีเด็ดทอมมี่ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลดีๆแบบนี้อีกนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ